คดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพนะครับหลักๆประมาณนี้ แต่ผู้กระทำผิดถึงขณะนี้เนี่ย เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะ ออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้ นะครับแม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึง4 เดือนก็ตามแต่เดิมที่เคยวางแผนไว้นะครับในการทำงานสืบสวนสอบสวน เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมี เหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติม ในบางส่วน นะครับท่านอาจจะเคยถามผมว่าเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งความต้องการความคาดหวังเดิมเนี่ย 100% นั้นเราครบไปแล้ว แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ แล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่ นะครับมันมีอายุความ 20 ปี แม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถ ดำเนินคดีกับใครได้ ภายใน1ปีภายใน1ปี สำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ ในเป็นระเบียบตำรวจนะครับไม่ได้เป็นกฎหมาย แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับเรามีอายุความถึง20 ปี แล้วเรื่องการสืบสวน ก็จะทำไป เท่าที่ เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้
ขอสอบถามนิดนึงครับว่าคดีน้องชมพู่นี่ยากตรงไหนฮะยากตรงที่คนร้ายมีความเชี่ยวชาญอำพรางคดีหรือว่ายากตรงที่สภาพภูมิประเทศที่มันยากลำบากในการเข้าถึงหลักฐาน
มันที่ผมเรียนว่ายากนะครับก็คือ อันที่หนึ่งก็คือนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยเราไม่ได้มากอย่างที่เราคาดหวัง อันที่สองมีการทำลายน้ำหนักพยาน
ค่ะและนั่นก็คือบางส่วนของการแถลงข่าวของทางตำรวจในวันนี้นะคะซึ่งหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรใดๆตามที่ เราสนใจหรือไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เราอยากจะรู้ มาออกมาแถลงการให้เราได้รู้เลยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่ความคืบหน้าของการทำคดี ในแง่มุมของต่ายนะในความคิดของต่ายนะแต่คิดว่าเขาก็คงที่จะต้องการที่จะออกมาบอกว่า คดีอ่ะมันไปถึงไหนแล้วถ้าตำรวจไม่ออกมาพูดอะไรเลยเราก็บ่นเขาอีกแต่พอเขาออกมาพูดเขาพูดเท่าที่เขาพูดได้เราก็บ่นเขาอีกตกลงพวกเราจะเอายังไง ที่ผ่านมานะคะในประเทศไทยมีคดีมากมายหลายๆคดีเลยที่ตำรวจจับคนไปแล้วก็คิดว่าพยานหลักฐานแน่นพอที่จะเอาผิดได้แต่ทำไปทำมามันกลายเป็นว่าจับคนผิดไปลงโทษแล้วก็เกิดความเสียหายต่อผู้ที่ถูกจับเพราะฉะนั้นมันถูกต้องแล้วล่ะค่ะที่เขาจะต้องรอให้เขาได้หลักฐานที่ชัดเจนก่อนท่านผบ.ก็ได้บอกแล้วว่า ท่านน่ะกำลังรอความชัดเจนของหลักฐานที่ถ้าแจ้งต่อศาลแล้วศาลเห็นถึงน้ำหนักของหลักฐานนั้น จริงๆคดีน้องชมพู่ก็ล่วงเลยมากว่า4เดือนแล้วนะคะคือยาวนานมากยาวนานพอสมควรพอที่จะควรที่จะรู้ได้แล้วแต่ว่าคดีนี้มันกลับกลายเป็นคดีที่ยากเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันก็ไม่มี นิติวิทยาศาสตร์ก็ช่วยอะไรเขาไม่ค่อยได้พวกเราก็มีหน้าที่แค่ต้องติดตามต่อไปว่าผลน่ะจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะคะสรุปแล้วนะคะสิ่งที่เราได้รู้จากการแถลงการของตำรวจในครั้งนี้มีเพียงแค่ว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปตายเองไม่ได้จะต้องมีคนกระทำต่อน้องอย่างแน่นอนนะคะนี่คือข้อเท็จจริงข้อเดียวที่ตำรวจให้ในวันนี้ คราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของเหล่าชาวทวิตเตียนกันบ้างนะคะว่าชาวทวิตเตียนเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการออกมาแถลงการของตำรวจในวันนี้เอามาแค่บางส่วนนะคะ สรุปใจความสำคัญของการแถลงข่าววันนี้ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันหรือจับตัวคนร้ายได้แต่ก็จะสืบสวนต่อไปจนกว่าจะหมดอายุความ 20 ปีจบสวัสดีเสียเวลาทำงานกรูมาก เสียเวลาดูไลฟ์มากมันมีอะไรเพิ่มเติมจากที่รู้อยู่แล้วป่ะคืบหน้าตรงไหน ขอให้กำลังใจคุณตำรวจนะคะแถลงข่าววันนี้เราว่าตำรวจรู้ตัวแล้วแหละ เหลือหลักฐานมัดตัวอย่างเดียวตามหลักจิตวิทยาวันนี้ก็ดูเอาเองก็แล้วกันว่าใครดิ้นรนมากที่สุดลุงพลไปฟังตำรวจแถลงเหมือนจะบอกว่าเพราะต้องการความชัดเจนแต่จริงๆแล้วไปเพื่อให้นักข่าวรุมสัมภาษณ์รักษากระแสได้งานได้เงินฉลาดนั้นเนี่ยเป็นคนวงการมายาเต็มตัวแล้วแหละ รู้จักวางแผน PR ให้ตัวเองแถมร้องไห้ออกสื่อด้วยโอโอโอแฟนคลับจ๋า ประทานงานและเงินให้ทีนะในข้อนี้ในจุดตรงนี้นี่คือสิ่งแตกต่างนะคะระหว่างลุงพลกับ พ่อแม่ของน้องชมพู่คือน้อยมากที่เราจะเห็นพ่อแม่ของน้องชมพู่ออกมาร้องไห้หรือแสดงให้เราเห็นถึงความเสียใจ คือเขาอาจจะแสดงแหละแต่มันน้อยเกินไปในขณะที่ลุงพลน่ะ ความแสดงออกของความเสียใจที่มีต่อข่าวของน้องชมพู่อ่ะแกค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนมากแสดงออกมากนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้แกมีแฟนคลับเยอะก็ได้ทำให้คนเชื่อแกเยอะก็ได้เนาะถามหาสาระจากแถลงการนี้แล้วงงสรุปเข้ามาแถลงข่าวเปิดตัวหรือข่าวพบประชาชนของลุงพลรีบสรุปให้จบเถอะ จนน้องจะได้ไปเกิดใหม่แล้วยังไม่รู้ใครฆ่าเลยสงสารน้องมากนะแถลงข่าวในสิ่งที่ทุกคนรู้และเคลียร์ข่าวทางสังคมวอนนักข่าวอย่าปั่นกระแส ถามในกรอบคดีที่ตำรวจสามารถให้ข้อมูลได้ บางข้อมูลจำเป็นต้องปิดเพื่อทำคดีต่อ เพื่อไม่ให้ใครบางคนรู้ตัว และเพื่อความปลอดภัยของใครบางคน #ทำคดีวนไป #น้องชมพู่ #นักข่าวคือนักข่าว โปรดทำตามหน้าที่ ตามจรรยาบรรณของท่าน แต่มึงพรากผู้เยาว์มันคือคดีละเมิดอำนาจปกครองบิดามารดา ถ้าพ่อแม่น้องมันจะเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆ ตำรวจมันจะไม่ตั้งข้อหานี้ ไม่แถลงก็โดนด่า มาแถลงก็โดนด่า ไม่เคลียร์ ส่วนตัวก็ว่ายังไม่เคลียร์ แต่ก็เข้าใจในมุมตำรวจ ว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกเยอะที่น่าจะยังพูดไม่ได้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตำรวจน่าจะมีหมุดผู้ต้องสงสัยอยู่แน่ๆ และคนร้ายตัวจริงน่าจะนั่งไม่ติดแล้วล่ะ เกมจิตวิทยา1แมตช์ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวทวิตเตียนบางส่วนนะคะ ที่เขาได้ทวิตข้อความแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกมาแถลงการของผบ.ตร.วันนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผบ.ตร.ท่านก็เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆหมาดๆนะคะ เป็นผบ.ตร.ป้ายแดงนะคะ ก็บางคนก็คิดว่าท่านอาจจะมาเปิดตัวท่านหรือเปล่า ก็ดีนะคะที่ตำรวจออกมาชี้แจงแถลงถึงความคืบหน้าของคดีบ้าง ไม่ใช่ว่าให้พวกเราเสพแต่สื่อ เพราะว่าสื่ออยากจะป้อนอะไรข้อมูลอะไรให้เรา เรารับหมดเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้รับข้อมูลจากทางมุมตำรวจ เนื่องจากว่าตำรวจก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลให้เรารู้ เพราะ อย่าลืมนะคะ คดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนคนไทยอย่างมากทีเดียว คลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แต่ด้วยนะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย